พื่อนเอ้ย อยากจะร้องไห้ เดี๋ยวจะพาไปดูเด้อ วันนี้ลมแรง เมื่อเช้าไปตักใบไม้ออกจากสระ นี่จะพาไปดู แล้วก็อยากจะร้องไห้ นี่ยายกำลังจะคิดว่าจะคลุมหรือเปล่า เมื่อเช้ายายยกขึ้นก็ไม่ได้ ใบยางมันหมดแล้ว มันเหลือแต่ใบสะตอ ตักออก ดูดิ ว่าจะปิดหรือไม่ปิด แต่ว่าใบสะตอมันเล็กๆ ดูนี่ นี่ตะกอนมันลงแล้ว เดี๋ยวยายจะให้ดู นี่ ตรงนี้เห็นไหม ตรงที่ไม่มีตะกอน ต่างกันลิบลิ่วเลย น้ำมันก็สะอาดอยู่นะ แต่พอสักพักหนึ่งตะกอนมันลงไปข้างล่าง เห็นไหม เนี่ย ตรงที่ตะกอนมันไม่มี เห็นไหม ขาวจั๊วะเลย กำลังว่าจะปิดหรือไม่ปิด ขี้เกียจปิด ขี้เกียจเปิด เอาไว้งี้แหละ ถ้ามันไม่มีลมมันไม่เป็นไรเนาะ ใบมันอยู่ด้านนู้น แต่นี่ยายเอาไอ้นี่มาแล้ว เดี๋ยวลงเล่นแล้วจะเอานี่ ผ้าขะแยงนี่ ตักออกใบเล็กๆ คนละข้างเนาะ นี่ลมแรง ใบยางไม่ค่อยมีแล้วแหละ เหลือแต่ใบสะตอ <laughs> ไหนจะตัดทิ้งต้นนี้ เอาไว้ต้นนู้นนู่น สองต้นอยู่ด้านนู้น มีอยู่สามต้นนะตรงนี้ นู่นอีก ยังไม่เห็นออกดอกเลยปีนี้ ไป เดี๋ยวจะพาไปดูมะเขือเทศ รดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้า เมื่อวานยังดีๆ อยู่เลย ดูเพื่อนๆ นี่ โอ้ย มันเป็นอะไรอะ เนาะ ดูสิ อยากจะร้องไห้ ต้นสวยมากเลย ดูสิ สูงท่วมหัวเลย นี่ มันเหมือนต้นนี้เลย เนี่ย เหมือนต้นนี้เลยนี่ สองต้นนี่ โอ้ย เสียดายมากเลย นี่ กำลังสุก เสียดาย เสียดาย หวานอร่อย ไม่รู้มันเป็นอะไร ยายเพิ่งใส่ปุ๋ยไป ไม่เกี่ยวกับปุ๋ยหรอกนะ ถ้าปุ๋ยอันอื่นมันก็คงตายนะ อันนี้มันตายอยู่ต้นเดียว ต้องมีหนอนมีอะไรมาเจาะรากเจาะต้นมันแน่เลย อยากจะร้องไห้ ส่วนผักนี้ก็ปลูกกันแน่นเกิน มันไม่ค่อยโต สวยแต่ใบ เด็ดใบออกงม อันนี้คะน้าใบหยิก ผักเคลสีม่วง เหนื่อย ปลูกผักเมืองไทย <laughs> ไป เดี๋ยวจะไปปอกขนุนก่อน แกะขนุน ปอกขนุนก่อนมันก็ได้ เช้าอยู่ พี่เหมือนยังไม่ตื่น ไม่มีใครมารดน้ำให้ เอาสายดีกว่า อย่างนี้ไม่ทั่วถึงเว้ย เดี๋ยวเอาสายมา ทำการผ่าก่อนนะ มองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพื่อนๆ นะ ว้าว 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 สุกกำลังดีเลย วันก่อนสุกงอมไป ลืม ขนุนนี่ก็กลิ่นแรงเหมือนกันเนาะ <laughs> กลิ่นแรงเหมือนกันนะ กำลังดีเลยเพื่อน เนื้อมันยังไม่สุกนานเนาะ กำลังดีเลย เราเอาครึ่งไปให้ยายพร เอาครึ่งไปให้จินตรา โอ้ ยุงกัด ไม่จะแกะใส่กล่อง ให้พี่มึน แกะไว้เยอะก็กินไม่ทัน มันก็ไอ้นั่น มันเละเพื่อนๆ อันนี้ขนุนอยู่ได้ยังมากก็2 วัน กรอบอร่อยจังเลย มันไม่นิ่มมาก เมล็ดมันก็อร่อยนะ แต่ขี้เกียจแกะ ไปซื้อไปดูของก่อนไหม รถพุ่มพวงมา จะไปดูไอ้นั่น อยากได้ไอ้นั่นอะ มาแกงไตปลา เราไปดูก่อน ไปหารถพุ่มพวงว่าจะซื้อหน่อไม้ฝรั่งกับถั่วจะมาแกงไตปลา ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่ง เนี่ยอันนี้จะเอาไปให้จินตรา เมื่อกี้เอาไปให้ยายพรครึ่งหนึ่งแล้ว จินตราครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งครึ่งใหญ่ก็ปอกแกะให้ฝรั่งหมดแล้ว
Anderen genannt.
นี่
Welche Rolle hat Nawalny denn überhaupt noch gespielt?
ครึ่งหนึ่ง
Natürlich war er ein ganz wichtiger Gegner und auch
เพื่อน หาในรถกับข้าวไม่มีว่าจะแกงไตปลานี่ พอดีไปร้านค้าเมื่อกี้ ไปหาถั่ว กับหน่อไม้ไม่มีได้แต่ถั่วมาก็เลยเอากะหล่ำปีมาไว้ทำกับข้าวให้พี่หมื่น ฟักทองก็ไปเอาบ้านจินตรา ที่เอาไว้ให้จิงหรีดกินนะไปเลือกเอาลูกเล็กๆหน่อไม้ไม่มีก็เลย ไป เอาบ้านพอลล่าไปซื้อนั่นแหละแต่พอลล่าบอก ไม่เอาไม่บอกเอาไปทำอะไรแกงไตปลาอ๋อกินด้วยกัน <laughs> ก็เลยเขาไม่เอาตังค์ส่วนอันนี้เขามาขายเมื่อเช้านี้มะม่วง100 บาทอันนี้40 บาทข้าวโพด กับข้าวพี่หมื่นตอนเที่ยงไม่ต้องทำ อุ่นแกงเขียวหวานแกงเมื่อคืนแกงเขียวหวาน ก็เลยให้เขากินดูบอกว่า อร่อยไหม ตอนกลางวันไอ้เมื่อพรุ่งนี้เช้าจะกินอีกไหมถ้ากินอีกจะตักไว้ให้เขาก็เลยบอกว่ากิน นี่แหละ อุ่นให้กินกับข้าวนี่ ก็เลยไม่ต้องทำเราก็เลยทำแกงไตปลา ตอนเที่ยง แล้วนะคะทำการแกงทีนี้ พริกยายตำใส่อีกกลัวมันไม่เผ็ด ยายใช้น้ำพริกไตปลาที่คุณวิสุทธ์ส่งมาให้นะคะนี่2 กระปุกกระปุกแรกยายแกงไว้แล้วนี่กระปุกที่2เป็นน้ำพริกไตปลานี่มันมีครบทุกอย่างแล้วแรกแค่เราเอามา ใส่น้ำแล้วก็ เอาผักใส่ แล้วก็ปรุงเติมอีกนิดหน่อยก็ได้แล้วเนาะ เราให้เดือดก็เอาผักใส่ นี่จ้าเสร็จแล้ว เดือดๆก็ได้แล้วนะคะ เต็มหม้ออีกแล้ว น่ากินไหม แกงไตปลาอีกแล้ว <laughs> นี่ หอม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  เสร็จแล้วจ้า ไป เดี๋ยวจะตักใส่ถุงไปกินกับเพื่อนนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครอยู่มั่งใครไม่อยู่มั่งนะคะ อันเนี้ย ไม่จะตักใส่ถุงไปฝากพอลล่าด้วย เพราะว่าพอลล่าลูกน้อย ถ้าลูกหลับก็ไม่ได้มากินเนาะ ไป เอาขนุนไปฝากด้วย ไปสองถุง สามถุง อันนี้ก็เหลือไว้ให้ลูกชายยาย เขาชอบ วันก่อนแกง ก็เอาไปแช่แข็งไว้กิน <laughs> เขาชอบกิน ก็ไว้ยายกินรอบหนึ่งพรุ่งนี้